สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ หลังจากที่ห่างหายการถ่ายคลิปหนูขวัญหนูตะเภาไปประมาณหนึ่งเดือนนะครับ เนื่องจากช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีเวลาในการอัดคลิปก็ นะครับ ได้แต่อ่านเม้นต์นะครับ เห็นเม้นต์ของเพื่อนๆหลายๆคน ก็สอบถามกันเข้ามาเรื่องวิธีการดูว่าหนูขวัญ ที่เราเลี้ยงน่ะจะรู้ได้อย่างไรว่า หนูของเราท้อง นะครับ เอาจริงๆแล้วผมเองเนี่ยเลี้ยงมา หลายปีแล้วบางครั้งก็ดูไม่ออกเหมือนกันนะครับว่าน้องท้องหรือว่าไม่ท้อง แต่ว่าหลังๆมาเนี่ย พอเริ่มเลี้ยงไปเรื่อยๆเราเริ่มรู้สึกเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ การเปลี่ยนแปลงของแม่หนูตะเภาที่เรา ผมจะเลี้ยงคู่ไว้สองตัวก็คือตัวผู้กับตัวเมียอยู่ด้วยกัน นะครับ ทีนี้เนี่ยไอตัวที่ทุกคนได้ได้เห็นเนี่ย จะเป็นตัวที่ตั้งครรภ์แล้ว มีน้องอยู่ข้างในแล้ว รู้ได้อย่างไรว่ามีน้องนะครับ ผมใช้วิธีการแบบนี้ครับ ก็คือเราใส่คู่ไว้นะครับ ผู้เมียสองตัว แล้ว พอเราผ่านช่วงเวลา เราก็ต้องสังเกต หนูเนี่ยปกติเนี่ยถ้าเขาไม่มีลูกหรือว่าไม่ได้ตั้งท้องเนี่ย มันจะเป็นท้องแบบเปล่าๆ ก็คือท้องว่างๆนะครับ หรือถ้าเราเลี้ยงทุกวันเราเล่นทุกวันนะครับ เราจะเห็นถึงท้องที่มันมีการเปลี่ยนแปลงออกไป ก็คือมีท้องกลางออกมาแบบใหญ่มากๆ อย่างเจ้าตัวเนี้ย เจ้าตัวนี้ก็จะมีท้องนะครับ ท้องที่กลางออกไป เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะครับ นะครับ นี่คือลักษณะตัวของเขานะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่า ท้องบริเวณสองข้างเนี้ยเนี่ยข้างนี้กับข้างนี้ จะมีการใหญ่แบบผิดปกติ เหมือนมีอะไรอยู่ด้านใน นะครับ ถ้าผู้เลี้ยงเลี้ยงนะครับจะสังเกตได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่เคยเลี้ยงเลย นะครับ เราจะไม่รู้นะครับว่า เขาท้องหรือไม่ท้อง เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ว่าท้องจริงหรือ น้องหนูไม่ได้ท้องลองเลี้ยงดูก่อนนะครับ พอเราเลี้ยงแล้วไปสักระยะหนึ่งเราผู้เลี้ยงจะสังเกตเองครับว่า หนูที่เราเลี้ยงนั้นน่ะ ท้องหรือว่าไม่ท้องนะครับอ่ะทีนี้ ในประเด็นที่ว่าหนูเราอ่ะท้องเราจะดูอย่างไรว่าหนูเราท้อง ในช่วงแรกๆเนี่ยถ้าเกิดเขาท้องสัก เริ่มรู้ว่ามีการผสมพันธุ์ผสมติดแล้วเนี่ยเราจะไม่รู้ครับ เราจะมารู้ช่วงที่ น้องหนูในท้องเนี่ย มีลักษณะตัวที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ท้องหนูก็เริ่มปูดออกมา ทางด้านข้างนะครับ อันนี้น้องจะไม่ค่อยเชื่องนะครับ เพราะฉะนั้น ก็จะเห็นน้องวิ่งไปนะครับ ด้านนี้นะครับ อ่าแล้วก็มีลักษณะน้องจะถอนขนตัวเองด้วยนะ บริเวณท้องเหมือนเป็นการ เขาเรียกว่าดึงขนบริเวณตรงราวนมข้างล่างเนี่ยออกหมดเลยให้เตียนนะครับ ปกติเขาจะมีขนตรงราวนมใช่ไหมครับ แต่ เมื่อเขาท้องเนี่ยขนตรงเนี้ยจะออกหมดเลยครับไม่เหลือ แล้วก็นมบริเวณ ท้องของหนูเพศเมียเนี่ย ทั้งสองข้างเนี่ย จะมีเต้าที่เหมือนมีน้ำนมเต่งๆ หรือจุดสังเกตอีกทีนึงก็ได้ก็คือถ้าอยากรู้ว่า ท้องหรือไม่ท้องเนี่ยมีอาการผิดปกติเอ๊ะมีท้องใหญ่ผิดปกติ สังเกตด้วยตาเปล่าแล้วมันมีเรื่องแปลกๆที่ตัวของหนูแล้วก็ลองบีบที่นมนะครับนมมันจะอยู่ด้านข้างเนี่ยครับ มันจะมีน้ำนมไหลถ้าใครเคยเลี้ยงหมาเนี่ยครับเลี้ยงหมาเนี่ยจะจะรู้ได้เลยว่า อ่าหมาเราท้องใกล้คลอดหรือยังจะบีบที่เต้านม ของผมจะสังเกตได้ว่าถ้าเกิดเต้านมแบบบวมเป่งๆเนี่ยอย่างเจ้าตัวเนี้ยบวมเป่งๆผมว่าประมาณสัก เดือนนึงเนี่ยไม่เกินเดือนเนี่ยน้องน่าจะท้อง นะครับน่าจะคลอดลูกออกมา อ่าท้องอะท้องแน่ครับตัวเนี้ย นะครับ จุดสังเกตคือเต้านมนะจุดสังเกตที่หนึ่งเลย มันจะมีบวมแบบเป่งๆออกมาถ้าเกิดเราบีบไปเนี่ย มันจะมีน้ำนมไหลนะครับไหลออกมาเลย นะแสดงว่าเนี่ยใกล้ใกล้คลอดละ อืมแล้วก็ จุดสังเกตอีกทีนึงก็คือที่ผมบอกไว้เมื่อกี้นี้ท้องของน้องนะครับจะมีการใหญ่แบบสองข้างแบบใหญ่มากๆไม่ได้ใหญ่จากการกินนะครับถ้าใหญ่จากการกินเนี่ย เวลาเราแตะไปที่ท้องของน้องหนูเนี่ยแตะกดลงไปเนี่ยเบาๆเนี่ยเนี่ยแค่แตะอย่างเงี้ย มันจะ ไม่มีอะไรอยู่ในท้องก็คือแบบท้องเปล่าๆเนื้อเนื้อเป็นเนื้อเป็นก็ไม่ไม่ไม่มีลักษณะแบบ เป็นก้อนของอ่าวัตถุที่อยู่ในในท้องของน้อง นะครับจะเป็นแบบท้องว่างๆเป็นเนื้อเนี่ยบีบลงไปอย่างเงี้ยเนื้อมันก็จะชนกันแต่ถ้าหนูเราท้องนะครับ เราแค่แตะแบบเนี้ย เราจะมีรู้สึกว่ามันเหมือนมีตัวอะไรแข็งๆเนี่ยเนี่ยสองข้างเนี่ยผมจะจับแบบนี้นะครับ แตะลงไปแล้วมันก็จะมีเสียงการเต้นของหัวใจอยู่ข้างใน นะครับเนี่ยแตะลงไปแบบนี้นะครับ นะวิธีสังเกตว่าท้องหรือไม่ท้องท้องจริงหรือท้องหลอกเอ๊ะไม่ชัวร์หนูเราจับมาเล่นทุกวันมันมีลักษณะการ แตกต่างนะครับบริเวณตัวของน้องเนี่ยหรือบริเวณท้องมีการใหญ่ไปผิดปกติ นะครับลองจับดูนะครับถ้าเรากดลงไปเบาๆแล้วเราเจอตัวมีตัวอยู่ในท้องเนี่ยแข็งๆเนี่ย นั่นแหละครับสังเกตเลยครับว่านั่นคือหนูของเราท้องแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวแข็งๆเนี่ยคือตัวใหญ่แล้วนะครับใกล้ที่จะคลอดแล้วเพราะฉะนั้น เมื่อเขา เริ่มที่จะถึงเวลาช่วงก่อนคลอดเนี่ย แยกตัวผู้นะครับถ้าเพื่อนๆรู้แล้วว่าหนูของเรานั้นท้องแน่นอนชัวร์ๆละแยกตัวผู้ออกก่อนนะครับเหตุผลที่ต้องแยกตัวผู้ออกนะครับก็คือถ้าเกิดหนูเราคลอดออกมาปุ๊บตัวผู้จะไล่ทับหนูตัวเมียทันทีเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดการไล่ทับครับ ลูกหนูที่คลอดออกมาเนี่ยแม่หนูจะต้องทำการเขาเรียกว่าดึงน้ำคร่ำถุงน้ำคร่ำแล้วก็ดึงรกของหนูเนี่ยออกให้หมดทั้งตัวเพื่อให้หนูนั้นหายใจถ้าเกิด แม่เขาดึงถุงน้ำคร่ำไม่ทันเนี่ยมัวแต่ห่วงพ่อหนูที่วิ่งไล่อยู่เนี่ยมัวแต่กลัวหนูก็จะเกิดความเครียด นะครับเกิดความเครียดอันนี้เรื่องจริงที่เกิดจากการเลี้ยงคือผมเคยเลี้ยงแล้วปล่อยไว้สองตัวปรากฏว่า ผมไม่รู้ว่าตอนนั้นเป็นมือใหม่ไม่รู้ว่าหนูของผมนั้นคลอด นะครับไม่รู้ว่าคลอดตอนกี่โมงด้วยแล้วปรากฏตัวผู้มันก็ยังอยู่ผมก็เอ๊ะทำไมวันนี้ตัวผู้มันไล่ไล่ต้อนตัวเมียแบบทั้งวันทั้งคืนปรากฏว่าไปดูครับก็คือ หนูมันคลอดลูกครับมันคลอดมาสองตัวแล้วปรากฏว่าตัวผู้เนี่ยวิ่งไล่ตัวเมียจนตัวเมียไม่มีเวลาแบบไปดึงถุงน้ำคร่ำออกแล้วกัดรกนะครับจนทำให้เกิดการเหยียบด้วยมีการเหยียบด้วยหนูตัวผู้เหยียบลูกทั้งสอง บางทีเนี่ยหนูเล็กๆเนี่ยออกมาเนี่ยเขาตัวเล็กมากๆเลยนะครับพอตัวผู้เหยียบปั๊บ บางทีเหยียบคอเหยียบลำตัวเงี้ย มันก็ตะเกียกตะกายจนบางที ตายก็มีนะครับถึงตายเลยนะครับเพราะว่าพ่อหนูมันตัวใหญ่แล้วก็หนักเวลาเหยียบไปทีนึงเนี่ยหรือว่าดีดตัวสะดุ้งตกใจเอาเท้าถีบต่างๆเนี่ย เล็บต่างๆของพ่อหนูมันก็จะไปเกี่ยวท้องน้องหรือว่าไปเหยียบ ลูกหนูที่คลอดออกมาเพราะฉะนั้น เมื่อเราเลี้ยงแล้วนะครับอ่ารู้แล้วว่าหนูเราคลอดแล้วกำลังจะท้องแล้ว กำลังใกล้จะคลอดแล้ว หรือตั้งท้องแล้ว เรายังไม่รู้เราก็จะคลอดวันไหน แยกออกก่อนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการทับซ้ำและปัญหาต่อมาคือถ้าเกิดคลอดมาปุ๊บแล้วหนูตัวผู้ทับเลย อีกไม่กี่เดือนครับ ตั้งครรภ์แน่นอน แล้วก็จะมีลูกคอกต่อไปทันทีซึ่งแม่หนูมันจะเครียดนะครับแม่หนูจะเครียดนะ หนูบางตัวรับไม่ได้ก็คือแบบเขาตั้งตัวไม่ทันเขาอาจจะกินลูกหรือว่ากัดลูกตัวเองตายก็มี นะครับบางทีคลอดเยอะเกินแล้วก็เวลาเลี้ยงไม่ทัน มันมีหลายรูปแบบด้วยสภาพแวดล้อมด้วยแรงต่างเพราะฉะนั้นให้ทุกคนระวังนะครับบางทีแม่หนู อาจจะตายเลยก็มีนะถึงขั้นเสียชีวิตก็มีเพราะว่าเขาแบบเครียดมากๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูดีนะครับ เมื่อรู้แล้วนะครับก็ทำการแยกพ่อหนูออก วิธีดูผมสอนไปแล้วนะครับก็คือแบบเมื่อกี้นี้เลยครับเพื่อนๆครับ เราจับไปที่ท้องเลยชัวร์ๆเลยเนี่ยแตะแบบผมนี่เลยครับ เพื่อนๆว่าเอ๊ะแล้วจะรู้ได้ไงล่ะว่ามันมีตัวอยู่ข้างในแตะไปก่อนครับถ้าเราเลี้ยงหนูเราแตะไปปุ๊บเราจะสัมผัสได้ถึงตัวหนู ตอนคุณซื้อหนูมาแรกๆนะครับถ้าคุณสัมผัสไปที่ท้องเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเลยมันจะเป็นแบบ ท้องเปล่าๆเหมือนเราแตะท้องเราอะครับ วันที่เราไม่ได้กินข้าวเราจะเจอแต่เนื้อเนื้อของเราใช่ไหม แต่ถ้าเกิดวันไหนเรากินข้าวพุงเราก็จะป่องแบบผิดปกติแบบกินเยอะๆอย่างเงี้ย มันก็จะป่องผิดปกติถ้าเรากินมากท้องเราก็ป่องจนแบบแข็งเลยนั่นแหละครับ หนูก็เหมือนกันเวลาเราแตะไปเนี่ยมันก็แบบท้องมันจะแข็งเลยแล้วก็มีตัวอยู่ข้างใน หรือถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็คุณผู้หญิงก็เคยคลอดคลอดลูกอย่างเงี้ยนะครับตั้งตอนช่วงตั้งครรภ์ท้องก็จะใหญ่มากแล้วก็แข็งอ้าวลักษณะคล้ายๆกันเวลาเราแตะอย่างเงี้ยมันจะมีเสียงหัวใจเสียงอะไรของเด็กที่อยู่ข้างใน อันนี้เขาจะมีลูกอยู่ข้างในเนี่ยนะครับตัวนี้นะครับเริ่มท้องแล้วแล้วก็ผมไม่รู้ว่าจะคลอดเมื่อไหร่ ใช้เวลาเป็นเดือนเหมือนกันนะครับเรากำหนดไม่ได้แล้วก็ เขาคลอดวันไหนผมเอ้ยตั้งครรภ์วันไหนเนี่ย ตั้งครรภ์วันไหนผมไม่แน่ใจนะแต่ผมมาจับดูเนี่ย ผมเห็นพุงกลางแบบผิดปกติเนี่ยกลางแบบทั้งตัวเนี่ยเริ่มแบบผิดปกติแล้วแล้วก็จะไม่ค่อยอยู่กับตัวผู้แล้วจะแยกห่างแบบนี้ออกมา จะไม่ค่อยแบบยุ่งสูงสิงจับเนี่ยก็จะเริ่มยากแล้วเวลาจับ นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูแบบเต็มๆเห็นไหมครับ เห็นสองข้างนี้ไหมฮะ อันนี้นะครับอันนี้กดลงไปมีตัว กดลงไปมีตัวนะครับ เนี่ยครับ ยายแบบผิดปกติครับผิดสังเกต ซึ่งปกติไม่มีนะครับไม่มีอันนี้ไม่ใช่ขานะฮะอันนี้เป็นส่วนตัวเลยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ปูดออกมาเนี่ยให้ทุกคนดูเห็นไหมครับ ถ้าหนูที่บ้านเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แบบที่ผมพูดไปแสดงว่าหนูของคุณนั้นท้องแล้วนะครับท้องแล้ว แล้วก็รอคลอดครับ นะครับรอดูหน้าตาของหนูของเรา การผสมผม บอกไม่ได้ว่ากี่เดือนนะครับบางตัวเนี่ยบางคู่เนี่ยที่ใส่ผสมไปเนี่ย มันทับไม่ติดก็มีหกเดือนเจ็ดเดือนหรือเป็นปีเนี่ยบางคอกเนี่ยผมมีหนูตัวผู้เยอะมากเลย บางทีทับไปอะครับไม่ติดครับ เป็นปีก็ยังไม่มีลูกให้เลยซึ่งมันบอกไม่ได้ครับว่าหนูตัวไหนที่เราลงทับแล้วเราจะได้ลูกบางทีก็เป็นที่หนูเพศเมียด้วยหรือว่า หนูเพศผู้น้ำเชื้อไม่ดีอะไรต่างๆมากมายแล้วก็ เราไม่สามารถกำหนดได้ว่าจะต้องคลอดวันนี้กี่ตัวบางทีคลอดสองตัวตายหนึ่งตัวบางทีคลอดสามตัวรอดสามตัวเนี่ยแต่ละข้อก็ ไม่เหมือนกันมันมีความแตกต่างกันมากๆเพราะฉะนั้นใครที่กำลังเริ่มเลี้ยงแล้วก็กำลังศึกษานะครับลองไล่ดูคลิปของผมไปเรื่อยๆแล้วก็ ลองตัดสินใจนะครับก่อนเลี้ยงแล้วก็อันนี้ผมเลี้ยงเลี้ยงเองนะแล้วก็ดูแลนะครับเรียกว่าเป็นระบบปิดแล้วกันเลี้ยงในห้องนะครับไม่ได้ออกไปไหนแล้วก็ไม่ค่อยได้ ปล่อยไปสัมผัสแบบข้างนอกบรรยากาศข้างนอกเพราะว่ากลัวเรื่องเห็บเรื่องหมัดเรื่องเชื้อโรคต่างๆนะครับถ้าเราเป็นคนเลี้ยงเราจะเข้าใจนะบางทีเราปล่อยไปเลี้ยงข้างนอกมันมีหมา ที่มันวิ่งอยู่ตาม นอกบ้านเงี้ยครับมันมีเห็บมีหมัดต่างๆถามว่าเห็บหมัดมันเข้ากับหนูพวกนี้ได้ไหมเข้าได้นะครับ พวกเห็บเนี่ยอันตรายเลยหรือถ้าเกิดผมเคยเจอหมัดเหมือนกันเกาะตัวน้องเนี่ยอันนี้อันตรายบางทีเรามาจับน้องมาเล่นมาหอมมากอดเนี่ย อาอาจจะติดได้นะครับ มันจะพาไปติดตัวอื่นๆนะครับ ซึ่งบริเวณตัวน้องเนี่ยมันก็จะมี พวกไรพวกอะไรอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเราทำความสะอาดอาบน้ำเงี้ยมันก็จะไม่มีมันจะมีเชื้อราอะไรต่างๆนะครับถ้าเราไม่ค่อยดูแลนะครับ อ่าอันนี้มาบอกเขาสำหรับทุกคนนะครับที่สอบถามเข้ามานะครับว่าสังเกตอย่างไรดูอย่างไรว่าหนูท้อง อ่าจากที่ผมพูดไปข้างต้นนั่นแหละครับคือวิธีการสังเกตเบื้องต้นของผมใครจะนำไปใช้ลองไปใช้กันดูได้เลยนะครับ อืม แล้วทีนี้ก็รอครับตัวนี้ผมก็รอนี่ผมแยกแล้วนะครับผมแยกตัวผู้ออกไปแล้วเหลือตัวเมียไว้เพื่อไม่ให้แม่หนูนั้นเครียดมากเกินไป เดี๋ยวพอเราผสมเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับถ้ามีโอกาสถ่ายหนูคอกนี้ คลอดผมจะถ่ายให้ดูนะครับพ่อหนูเป็นหนูตะเภานะครับแม่หนูเป็นหนูขวัญนะเนี่ยแม่หนูนะฮะ พ่อหนูเป็นหนูตะเภา ผมเอาหนูตะเภากับหนูขวัญเนี่ยผสมกันทีนี้เรามาดูว่าเราจะได้ขวัญทั้งคู่หรือจะได้หนูตะเภาทั้งคู่อ่าทีนี้มาดูแล้วมาลุ้นกันนะครับว่าลูกหนูคอกนี้จะ มีกี่ตัวมีสีอะไรแล้วก็ คลอดเป็นขวัญหรือเป็นตะเภาอ่า อย่าลืมนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะเดี๋ยวรอดูสักเดือนสองเดือนผมจะมาอัพคลิปให้ดูนะครับตัวนี้เป็นหนูขวัญนะ อืม นะครับขอบคุณทุกๆคนที่สอบถามเข้ามาแล้วก็ทุกๆเม้นต์นะครับ ช่วงนี้อาจจะลงคลิปช้าไปบ้างเพราะว่าติดด้วยภารกิจการทำงานแล้วก็ไม่มีเวลาถ่ายคลิปให้แต่ผมยังตอบเม้นต์ ให้กับทุกๆคนนะครับทุกๆเม้นต์นะครับ เข้ามาอ่านตลอดนะครับมีอะไรสอบถามไว้ได้นะครับสงสัยตรงไหนนะครับถ้าผมตอบได้ผมจะตอบนะแต่ถ้าเกิดผมตอบไม่ได้ผมจะหาคำตอบมาให้แต่ถ้ายังผมยังตอบไม่ได้อีกก็อาจจะต้องปล่อยผ่านไปก่อนนะครับเพราะว่าบางอย่างผมก็ไม่รู้ก็มีเยอะนะครับ อ่าวันนี้ขอบคุณมากขอบคุณทุกๆคนมากที่ติดตามกันอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ติดตามช่องผมนะครับให้ถึง หนึ่งพัน คน หนึ่งพัน ผู้ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้มาสอนวิธีการดูนะครับหนูขวัญท้องนะครับอ่า หลังจากที่เพื่อนๆสอบถามเข้ามาก็จากที่ข้างต้นพูดไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ